คะส่วนเรื่องของการดำเนินคดีทางกฎหมายผู้ที่เกี่ยวข้องที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แจ้งสองข้อหากับทางเจ้าหน้าที่ชุดสาธิตของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสามเสนว่ากระทำการโดยประมาทมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บแล้ววันนี้ก็มีการนำตัวฝากขังศาลอาญาผลัดแรกศาลอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวค่ะโดยตีราคาประกันคนละ ห้าหมื่น บาทค่ะ โดยพนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้งนะคะได้นัดหมายให้สามเจ้าหน้าที่ชุดสาธิตดับเพลิงของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสามเสนซึ่งประกอบไปด้วยนายณภัทรนายอรรถพลและนายชาติอาชาในผู้ต้องหาในความผิดฐานกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสเข้าไปพบที่สน.นางเลิ้งในเวลา เก้านาฬิกาเพื่อควบคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังที่ศาลอาญาแต่เมื่อถึงเวลานัดนะคะทางผู้ต้องหาก็แจ้งกลับมาว่าไม่สะดวกไปพบที่สน.นางเลิ้งขอไปนัดเจอที่ศาลอาญารัชดาแทนทางพนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้งก็เดินทางไปรับตัวผู้ต้องหาที่ศาลและส่งฝากขังทันทีโดยไม่ได้คัดค้านการประกันตัวค่ะ ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการฝากขังนะคะผู้ต้องหาทั้งสามคนก็มีการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวโดยใช้ตำแหน่งผู้บังคับบัญชาก็คือป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกทมและตำแหน่งของตนเองนั้นค้ำประกันศาลก็พิเคราะห์แล้วอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวตีราคาประกันคนละ ห้าหมื่น บาทโดยไม่มีเงื่อนไขการประกันตัวค่ะ ทางด้านของพันตำรวจเอกรัฐนนท์เอกทิติกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนางเลิ้งก็ออกมาบอกว่าขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อหาใครเพิ่มเติมนะคะและยังไม่มีเข้าข่ายความผิดอื่นๆอย่างไรก็ตามได้มีการส่งชุดสอบสวนไปสอบปากคำที่โรงงานผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องอัดแก๊สแรงดันสูงซึ่งสถานที่ดังกล่าวนี้ก็เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ปภ.นำถังดับเพลิงเนี่ยไปเติมก๊าซและอยู่ระหว่างรอผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานในที่เกิดเหตุจากกองพิสูจน์หลักฐานกลางด้วยส่วนที่ต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมอาจจะมีการประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่ามอก.ในประเด็นที่ว่าเป็นไปตามมาตรฐานของผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือไม่ค่ะ
ขณะเดียวกันในวันนี้นะครับทางโรงเรียนราชวินิตมัธยมก็มีการแจ้งหยุดนี่แหละครับเป็นประกาศของโรงเรียนออกมาแบบนี้เลยนะครับเป็นการหยุดการเรียนการสอนวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายนโดยนายเทพฤทธิ์ยอดใสผู้อำนวยการโรงเรียนก็ลงนามในประกาศเรื่องหยุดการเรียนการสอนด้วยเหตุพิเศษเป็นระยะเวลา สอง วันนะครับเนื้อหาในหนังสือฉบับนี้ระบุว่าตามที่โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการการป้องกันและระงับอัคคีภัยการซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ซึ่งเกิดเหตุไม่คาดคิดก่อให้เกิดการสูญเสียส่งผลกระทบความรุนแรงสะเทือนต่อร่างกายและจิตใจครับ
อื ด้วยเหตุผลดังกล่าวนะคะ ก็เพื่อเป็นการแสดงความเสียใจกับนักเรียนผู้ปกครองต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น การช่วยเหลือเยียวยาสภาพจิตใจนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครอง บุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้อง ทั้งโรงเรียนเองก็ได้ติดตามตรวจสอบและประเมินสถานการณ์ความปลอดภัยด้านสภาพแวดล้อม และอาคารสถานที่ภายในโรงเรียนให้มีความพร้อมใช้งาน และสามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้ตามปกติทางโรงเรียนราชวินิตมัธยมจึงหยุดทำการเรียนการสอนด้วยเหตุพิเศษในวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ ก็คือวันจันทร์และวันอังคารนะคะ รวม สอง วัน และจะเปิดเรียนตามปกติในวันพุธที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน โดยระหว่างการหยุดเรียนก็ให้นักเรียนเนี่ยศึกษาค้นคว้าความรู้ด้วยตัวเองไปก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะมีการจัดตารางการสอนชดเชยเพิ่มให้นักเรียนต่อไปค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าทีมชุดครูฝึกหลังจากที่ได้รับการประกันตัวในชั้นศาลก็ได้เดินทางไปรดน้ำศพน้องเบ้นและก็กล่าวขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอโทษน้องเบ้นและก็ครอบครัวรวมไปถึงขอโทษไปถึงสังคมด้วยนะครับซึ่งก็ยืนยันว่าไม่มีเจตนาที่จะทำให้เกิดเหตุและก็ไม่รู้ว่าสาเหตุในครั้งนี้เกิดมาจากอะไรด้วยโดยคุณป้าและก็คุณแม่ของน้องเบ้นก็บอกว่าให้อภัยกับเจ้าหน้าที่ทุกนายนะครับถือว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นอุบัติเหตุจริงๆไม่โทษใครและก็ที่สำคัญขอให้สังคมให้อภัยกับเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยเพื่อที่จะให้น้องไปสู่สุคตินั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม